ว้าว ที่ไหนเนี่ย
ปราสาทราชาน้ำแอลมอนด์
สำรวจกันเถอะ
น่ากลัวจังเลยคนเป็นโรคตัวตลกไม่ชอบสิ่งนี้แต่กูไม่ได้เป็นนะทำไมเราไปไหนไม่ได้เลยเขาบอกว่าถ้าเราผ่านนี้ได้เราจะสามารถกลับไปอยู่โลกแห่งความเป็นจริงได้โลกของฟอนต์รูม
ไม่ฟิลกูเคลียร์นี้ได้วะ
เอ๊ะมันทำอะไรได้หรือเปล่าเอ๊ะมันเป็นรูปอะไรอะข้างบนอะรูปดาวตรงนี้ปะมึงตรงนี้ปะก็ดาวว้าวนายฉลาดสุดๆไปเลย
รูปดาว อ๋อเหรอ กูเดินเล่นจนไปชนนะเพื่อน อันนี้เป็นรูปตารางหมากรุกกับมึง
อันนี้ก็ตารางหมากรุกดาวอันนี้มันดาวมีวงกลมอันนี้ดาวอย่างเดียวดาวอย่างเดียวแล้วอยู่ตรงนี้เลยมึง
เปิดแล้ว
มัน
ว้าวดูสิ
ใครอ่ะ
โอ้สวยจัง
ใครเกลียด ใครเกลียดตัวตลก
มึงพูดเหมือนในฟิลเลย
จับมือหน่อยอ่ะ
จะไปนั่งรถไฟเหาะ
อ่ะ
มีอ่านด้วย It only attracts when you can't see him เดี๋ยว
เออ เหี้ย
หมายความว่าต้องมองมึง
กูลืมกูแล้วเมื่อกี้หันกันหมดเลย
เอ้า กูเพิ่งมาอ่าน
แม่งหายไปแล้วมึง
กูเพิ่งมาอ่านป้าย
ไอ้เหี้ย เออ
แตกไปแล้วหนึ่ง
แตกแล้วหนึ่ง
โอ้โห กูเพิ่งจะมาอ่าน ตอนที่กูเดินเข้ามาแล้ว
แม่งเอ๋ย แล้วเราต้องทำไงทีนี้
มอง
ตอนแรกกูก็ไม่ได้เป็นโรคกลัวตัวหรอกแต่เดี๋ยวกูก็จะเป็นแล้วตอนเนี้ย
กูแตก
ไอ้เชฟ ไอ้ฟิล
ไอ้ฟิวปีนหลังไปปีนวาง นั่นแหละถอยไปอีกหันหน้าซ้าย
ไปแล้ว
ซ้ายหน้าหน้าเออเดิน
มันไม่ได้มันติด
สุดแล้วอ่ะ
ใช่มันติด
จบละ
ฉันขอตายก่อนฉันหวาดกลัว
โอ้
โอเค มันก็แค่คนตัวตลกถือ hammer
เนี่ย มันมีเวลาเนี่ยไอ้เหี้ย
เวลานี้คืออะไรอ่ะ
เวลาอะไร
ไม่รู้อะในเครื่องเล่นมันมีศูนย์ศูนย์อะ
เออ นั่งรถไฟเหรอ
น่าจะ
ไฟฉายมีอยู่อันเดียวเออก็หันหน้าออกจากกันให้หมดไง
ต้องหันหน้าออกจากตัวตลกให้หมดมันจะถึงเริ่ม activate
แล้วก็นี่ไง แล้วก็วิ่งมานี่ใช่ไหมวิ่งมาตรงนี้แล้วก็หันหน้าหามันทุกคนชนะเรียบร้อย
เออ เออ เรียบร้อย
อ่ะเด
กูหันแล้วกูหันมาหาเครื่องแล้ว
โอเค
เออหนึ่ง
พวกมึงหันไปก่อน
อ่ะเราหันละ
เมื่อกี้ไปทำงานตอนไหน
มาแล้ว
อ่ะหายละ สาม
นี่ไงสามสี่แล้วห้าแล้ว
เออ สองไว้แล้วกู
กูมองฝั่งนี้ กูมองฝั่งเครื่องอยู่
กูมองทางที่พวกเราเข้ามา
โอเค
20แล้ว
มาแล้วมาหาอูแล้วเมื่อกี้
เออกูมองไอ้ฟังอยู่
โอเค
กูมองรอบๆอยู่เอ้ยนั่นไง
อยู่หน้ากูหายไปแล้ว เท่าไหร่อะ ฝากดูด้วยนะ
30 40แล้ว
57แล้วเพื่อนมันต้องรอเท่าไหร่ร้อยเหรอ
น่าจะร้อยอะไรก็ว่านะ
ไม่รู้ ก็คงต้องรอไปเรื่อยๆป่ะ
เออ มันจะไอ้นี่สำหรับคนเล่นคนเดียวไปแบบกูต้องมองเครื่องกูต้องมองตัวตลก แต่ถ้าช่วยกันคงไม่เป็นไรปะเฮ้ยเอี้ยเมื่อกี้มันว้ามาหาข้างเจฟเลย
เดี๋ยวมองหลังกูด้วยเด้อ
กูมองหลังโอให้อยู่
หลังกูที่หมายถึงแบบ ทางที่กูมองไม่เห็นนะกูไม่ได้มองหลังกูนะ
เออใช่ เอ๊ะมาหาโอมาหาโอ
กูมองอยู่ กูมองอยู่ทำไมมันดีได้
เอ้า ไม่รู้อ่ะ
มันโกแล้วเพื่อนมันโกแล้ว
ขึ้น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 มาเจฟขึ้นมาขึ้นมายัง
ขึ้นยังไงอะ
F F F เมื่อกี้กูเห็นนะว่าอู่มันจ้องเลยอะแต่มันก็ ขึ้นมาได้นะมันน่าจะพอเวลาครบแล้วปะ
กำ
อาจจะ
อืม
วายไม่ได้เล่นเครื่องเล่นเสียใจด้วยนะวาย
อดเล่นรถไฟเหาะ
พวกมึงนั่นแหละ
Nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.